สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะสำหรับวันนี้แอดมินจะเข้ามาพูดถึงเรื่องของพระสารีบุตรเป็นพระภิกษุชาวอินเดียผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระโคดมพุทธเจ้าได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศกว่าพระภิกษุทั้งปวงในด้านสติปัญญานอกจากนี้แล้วพระสารีบุตรยังมีคุณธรรมในด้านความกตัญญูการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่พุทธศาสนาอีกด้วยจึงมีคำยกย่องภิกษุรูปนี้ว่าเป็นธรรมเสนาบดีแม่ทัพธรรมคู่กับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นธรรมราชานะคะท่านผู้ฟังคะ เมื่อครั้งที่พระสารีบุตรได้เป็นคฤหัสถ์นั้นฟังธรรมอยู่กลางถนนของพระอัสสชิโยยอว่าธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิดพระพุทธเจ้าตรัสเหตุแห่งธรรมนั้นเมื่อฟังแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เมื่อท่านได้บวชสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่เคยลืมพระอัสสชิผู้เป็นอาจารย์ผู้สอนธรรมในครั้งแรกจะนั่งจะนอนถ้ารู้ว่าพระอัสสชิเถระอยู่ที่ไหนทิศใดพระสารีบุตรเถระก็จะนั่งลงกราบไหว้ไปยังทิศที่พระอัสสชิเถระอยู่ และนอนผินศีรษะไปในทิศนั้นพระภิกษุทั้งหลายเห็นดังนั้นแล้วก็เข้าใจว่าพระสารีบุตรเถระเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นผู้เห็นผิดเป็นชอบไหว้ตามทิศตามวิสัยของพวกศาสนาพราหมณ์จึงนำเรื่องไปกราบทูลพระบรมศาสดาพระองค์จึงตรัสเรียกพระสารีบุตรเถระเข้าเฝ้าและตรัสถามว่า เธอเป็นผู้ไหว้ทิศต่างๆแล้วจึงหลับนอนอย่างนั้นหรือสารีบุตรพระเถระทูลตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าจะไหว้ทิศหรือไม่นั้นพระองค์ศาสดาเท่านั้นจะเป็นองค์ที่รู้พระเจ้าค่ะ พระองค์จึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าพระสารีบุตรนั้นไม่เคยคิดผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เคยทำผิดเป็นกายมิจฉาที่ว่าอย่างนั้นทำอย่างนั้นเพราะเป็นผู้กตัญญูรู้คุณไหว้และนอนและหันศีรษะไปทางพระอาจารย์ที่อยู่คือพระอาจารย์อัสสชิเถระอยู่ที่ใดทิศไหนก็ไหว้ไปตามทิศนั้นนอนหันศีรษะไปทางนั้นเพื่อเป็นการบูชาพระอาจารย์ พระภิกษุก็ดีคฤหัสถ์ก็ดีผู้ทำอย่างพระสารีบุตรนั้นหาได้ยากมากหรืออาจไม่มีเลยก็ได้เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วพระภิกษุเหล่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์ เช้าวันหนึ่งพระสารีบุตรเถระเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุห้าร้อยเที่ยวโคจรบิณฑบาตไปถึงบ้านมารดาที่ชื่อว่านารันทคามครั้นมารดาเห็นก็นิมนต์ให้นั่งพร้อมกับพระภิกษุทั้งหลายจัดแจงภัตตาหารแล้วด่าว่าสกุลของเรานั้นมีสมบัติแปดสิบโกฏเจ้าเป็นผู้ไม่ครอบครองสมบัติจึงหนีไปบวชเสียทำไมเจ้าทำให้สกุลนั้นฉิบหายหรือสมควรเป็นผู้กินเดนเจ้าสมควรไม่ได้รับน้ำข้าวที่เป็นเดนแต่สมควรจะบริโภคน้ำข้าวที่เขาถูด้วยหลังกระบวยในเรือนของคนอื่นๆเจ้าจงกินซะ เจ้าทำให้เราเป็นผู้ชิบหายมานางพรามณีได้ถวายอาหารแก่พระภิกษุองค์อื่นก็ด่าว่าไปด้วยพวกเจ้าทำให้บุตรของเราเป็นคนรับใช้เล็กๆน้อยๆของตนบัดนี้พวกเจ้าก็จงกินเสียเถอะพระเถระเจ้ารับบิณฑบาตแล้วก็กลับวัดครั้นนั้นพระราหุลกราบทูลถามพระศาสดาเรื่องบิณฑบาตพระศาสดาได้ตรัสถามว่าพวกเธอไปบิณฑบาตที่ไหนมาล่ะพระราหุลได้กราบทูลว่าไปบิณฑบาตที่บ้านยายแม่พระอุปัชฌาย์สารีบุตรเถระพระเจ้าค่ะยายแม่ด่าพระอุปัชฌาย์ของข้าพระพุทธองค์ว่าสละทรัพย์ถึงแปดสิบล้านหนีมาบวชทำไมทำให้สกุลนั้นฉิบหายสมควรจะกินข้าวอันเป็นเด่นยังแถมใส่ความพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นพรรคพวกที่ทำให้บุตรของยายแม่นั้นฉิบหายด้วยพระเจ้าค่ะ องค์พระศาสดาได้ตรัสถามว่าพระอุปัชฌาย์ของเธอได้กล่าวโต้ตอบยายมารดาอย่างไรหรือไม่ราหุลไม่กล่าวตอบว่าอย่างไรเลยพระเจ้าค่ะ ดังนั้นแล้วองค์พระศาสดาในยามที่แสดงพระธรรมเทศนานั้นได้ทรงยกพระสารีบุตรเถระขึ้นเป็นตัวอย่างว่าพระสารีบุตรเถระเป็นพระอรหันต์ผู้มีปัญญามากเป็นผู้งามทั้งปัญญาคุณเป็นผู้งามทั้งจริยคุณ ถอนความโกรธความโลภความหลงได้หมดสิ้นสมบูรณ์ด้วยวิชาสามวิชาหกปฏิสัมภิทาสี่และมีใครเล่าสามารถให้พระเถระกลับมามีความโลภความโกรธความหลงได้อีกเล่าเมื่อจบพระธรรมเทศนาลงแล้วภิกษุทั้งหลายก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ครั้งหนึ่งพระบรมศาสดาได้ทรงประทับอยู่ที่พระเชตวันทรงปราดพราหมณ์คนหนึ่งเป็นต้นเหตุเรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งพวกอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีมีประชุมชุมนุมกันสนทนาเกี่ยวกับพระอรหันต์ทั้งหลายว่าไม่มีความโกรธความโลภความหลงเลยพราหมณ์คนหนึ่งได้โต้แย้งว่าคนเราไม่มีเหตุทำให้โกรธก็ไม่โกรธพวกหนึ่งกล่าวว่าแล้วมีเหตุหรือไม่มีเหตุท่านก็ไม่โกรธเพราะท่านตัดเหตุเหล่านั้นออกไปจนหมดแล้วพราหมณ์นั้นจึงคิดว่าเราจะลองทดลองดู เช้าวันหนึ่งเขาเห็นพระสารีบุตรเถระกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ใกล้หน้าบ้านเขาพราหมณ์แอบไปด้านหลังแล้วตบลงกลางหลังของพระเถระอย่างแรงพระเถระท่านก็ทำเฉยเสียไม่มีความโกรธไม่เอาโทษเอาภัยไม่หวั่นไหวท่านก็ไม่โต้ตอบไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นท่านก็ทำหน้าที่ของท่านคือเที่ยวบิณฑบาตส่วนพราหมณ์ผู้ทำการทดลองด้วยประการหลังของพระผู้เป็นขีณาสพนั้นได้เกิดความเดือดร้อนทั้งกายและใจเหมือนหนึ่งกับไฟเผาจึงกราบลงแทบเท้าของพระเถระและกล่าวว่าท่านจงอภัยให้กระผมได้ล่วงเกินท่านแล้วด้วยการทดลองตามคำเล่าลือของคนทั่วไปว่าพระเถระท่านไม่มีความโกรธฉะนั้นขอพระเถระได้โปรดให้อภัยกับกระผมที่ได้ล่วงเกินท่านแล้วพระเถระได้กล่าวว่าเราให้อภัยท่าน พราหมณ์นั้นจึงกราบนิมนต์ให้ไปรับภัตที่บ้านของเขาและทำภัตกิจที่นั่นว่าแล้วก็รับเอาบาตรจากพระเถระนำพระเถระเข้าไปสู่เรือนนิมนต์ให้นั่งบนอาสนะและนำภัตตาหารมาใส่บาตรถวายเมื่อพระเถระทำภัตกิจแล้วอนุโมทนาพราหมณ์นำบาตรพระเถระนั้นไปล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งแล้วอุ้มบาตรตามส่งพระเถระพอพระเถระและพราหมณ์เดินพ้นเขตเรือนออกมาก็มีชนกลุ่มหนึ่งมีค้อนในมือยืนรอเต็มไปหมดเมื่อเห็นได้บอกกับพราหมณ์ให้คืนบาตรพระเถระเดี๋ยวนี้พวกเราจะตีเธอด้วยค้อนที่อยู่ในมือนี่แหละ ด้วยสาเหตุที่ว่าตัวเธอนั้นตีหลังพระเถระเธอจะต้องโดนทำโทษด้วยค้อนที่มือของพวกเราพระสารีบุตรเถระได้ยินแล้วจึงถามกลุ่มชนนั้นว่าพราหมณ์ตีพวกเธอหรือว่าตีพระเถระถ้าหากว่าตีพระเถระพวกเธออาจจะเจ็บใจเพราะความรักส่วนกายไม่ได้ถูกตีก็จะไม่เจ็บปวดเดี๋ยวนี้พวกเธอทั้งหลายปวดใจเจ็บใจพระศาสดาได้ตรัสไว้ว่าให้ใช้ขันติความอดทนต่อสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง อนุปวาโทอย่าเข้าไปด่าใครอนุปาคาโตนั้นอย่าเข้าไปฆ่าใครเพราะว่าการฆ่าการด่านั้นเป็นตัวบาปอันมองเห็นได้ชัดฉะนั้นทุกคนไม่ควรมีด่าไม่ควรมีฆ่าควรมีปิยวาจาคือวาจาอันเป็นที่รักควรมีการยกเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดมดเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยเมื่อพระเถระได้เทศจบลงแล้วพราหมณ์และกลุ่มชนที่จะเข่นฆ่ากันก็เลิกเป็นศัตรูกันทั้งหมดจึงได้บรรลุเป็นพระโสดาปัตติผล สำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงบางส่วนซึ่งแอดมินก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยเพื่อที่ว่าจะเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะก่อนเลื่อนคลิปวิดีโออื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับแอดด้วยเพื่อที่ว่าจะไม่พลาดในครั้งต่อไปขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอนะคะสวัสดีค่ะ